สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูเฟยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูเฟยนะครับจะมาสอนเรื่องการนะครับยืดเหยียดร่างกายนะครับ หรือการอบอุ่นร่างกายนะครับ การอบอุ่นร่างกายนะครับ ก่อนการวิ่งนะครับมีอยู่สองแบบนะครับ แต่ละแบบนะครับก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมีคุณลุงนะครับมาช่วยสอนนะครับ ในแต่ละท่านะครับ ว่าแต่ละท่านั้นนะครับมีวิธีการทำนะครับ ลักษณะแบบไหนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปติดตามเลยครับ
ผมนาวาอากาศโทวิษณุโสภานิช นักกรีฑาวิ่งผลัดเหรียญทอง สี่คูณร้อยเมตรกีฬาเอเชียนเกมครับ หากน้องๆอยากจะวิ่งได้ดีและมีประสิทธิภาพสิ่งแรกที่น้องควรปฏิบัติก็คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การอุ่นร่างกายมีสองแบบแบบที่นิยมมากที่สุดคือ Dynamic Warm Up Dynamic Warm Up จะวอร์มแบบเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ทำให้กล้ามเนื้อทำงานด้วยทุกส่วน ท่าที่หนึ่งท่า Leg Slide ท่านี้ช่วยบริหารหลังส่วนล่างและสะโพก สำหรับท่า Leg Slide ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ตั้งเข่าฉาก ขั้นตอนที่สองขาอีกข้างหนึ่งตึงขั้นตอนที่สามยกสะโพกและยกหลังปฏิบัติครับ หนึ่งครับไปต่อเนื่องครับสองครับดีครับ สามดีครับ สี่ครับดี ห้าครับเอาลงครับ ท่านี้นะครับจะได้สะโพกและหลัง ท่าที่สองชื่อ lunge stretch lunge stretch จะช่วยยืดต้นขาด้านใน สำหรับท่า lunge stretch จะเริ่มต้นด้วยยืนตัวตรง ต่อไปก้าวขาข้างหน้าไปมุมฉาก ขาหน้าฉาก ขาหลังตึง มือยื่นไปข้างหน้า ล็อกมุมฉาก ต่อไปยืนกลับในท่าตรง นะครับท่าที่หนึ่งนี่คือท่าที่เตรียมพร้อมอ้าวแต่นักกีฬาทำห้าครั้งครับเชิญ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับโอเคท่านี้จะช่วยยืดต้นขาด้านใน ท่าที่สาม leg swing leg swing จะช่วยยืดกล้ามเนื้อสะโพก สำหรับท่า leg swing ขั้นตอนแรกยืนตัวตรงขั้นตอนที่สองมือจับกำแพงนะ ขั้นตอนที่สามเขย่งตัวขึ้น ขั้นตอนที่สี่เตะขาขึ้นในมุมฉากข้างหน้าและข้างหลัง ปฏิบัติครับทั้งสองคนเริ่มครับ หนึ่งดีครับสูงๆครับสองดีครับสามดีครับเดี๋ยวก้มหน้าครับ สี่ครับดีครับห้าโอเคครับสำหรับท่านี้จะช่วยกล้ามเนื้อ สะโพก ท่าที่สี่เรียกว่า shoulder swing shoulder swing จะช่วยบริหารหัวไหล่ ครับท่านี้ shoulder swing จะช่วยยืดกล้ามเนื้อ หัวไหล่ครับ ท่าที่ห้าเรียกว่า skipping step skipping step จะช่วยบริหารสะโพกส่วนหน้า สำหรับท่าต่อไปเรียกว่า skipping step นะครับเริ่มต้นที่การจัดแขนนะครับเป็นมุมฉากข้างหน้าและหลังครับหน้าและหลังโอเคครับนะครับต่อไปนะครับยกขาขึ้นมาหนึ่งข้างครับเป็นมุมฉากนะครับ แล้วก็เวลาจะตะปบนะครับใช้ฝ่าเท้าด้านหน้านะครับตะปบมานะครับ เอาทำต่อเนื่องครับเริ่มครับ หนึ่งครับสองสามครับโอเคครับต่ออีกครับหกครั้งครับ สำหรับท่า skipping step นะครับจะช่วยยืดสะโพกด้านหน้า การวอร์มต่อไปนะครับเรียกว่าการวอร์มแบบ static warm up นะครับการวอร์มแบบนี้นะครับจะช่วยให้กล้ามเนื้อที่ตึงมากหนักมากนะครับจะช่วยผ่อนคลายและสบายและก็ relax ครับ สำหรับท่าที่หนึ่งครับเรียกว่าท่า hamstring static stretch นะครับท่านี้จะช่วยยืดต้นขาด้านหลัง สำหรับท่า hamstring static stretch ท่านี้ขาเป็นเส้นตรงล็อกข้อเท้านะครับขาอีกข้างหนึ่งพับเพียบมือจับที่ปลายเท้านะครับ มือจับที่ปลายเท้าเลยครับแล้วก็ก้มหัวให้ใกล้เข่ามากที่สุดนะครับ ท่านี้นะครับขาเป็นเส้นตรงนะครับมือจับปลายเท้านะครับ นะครับท่านี้จะได้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง สำหรับท่าที่สองเรียกว่าท่า Quadriceps Static Stretch ท่านี้จะช่วยยืดต้นขาด้านหน้า สำหรับท่าต่อไปเรียกว่าท่า Quadriceps Static Stretch ท่านี้วิธีการแรกคือนั่ง ยกเข่าฉาก เข่ามุมฉากนะครับอันที่สองนะครับมือจับข้อเท้า นะครับ นะครับตามองตรงนะครับ แล้วก็ตัวตรงนะครับ ท่านี้จะช่วยยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า สำหรับท่าที่สามเรียกว่าท่า lower back and hip abductor static stretch ท่านี้จะช่วยยืดกล้ามเนื้อสะโพก สำหรับท่าที่สามเรียกว่าท่า lower back and hip abductor static stretch นะครับวิธีการปฏิบัติคือ ยกเข่าขึ้นมาฉากนะครับ แล้วก็ไขว้ไปด้านข้างนะครับ มือจับเข่าที่เข่านะครับหน้าหันมาอีกข้างนะครับ แล้วก็ค้างไว้นะครับ ท่านี้จะช่วยยืดกล้ามเนื้อ สะโพก
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆนะครับ ได้ดูคลิปนะครับการอบอุ่นร่างกายไปแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับ คุณครูเฟยนะครับก็จะมาสอนเรื่องนะครับท่าทางในการวิ่งนะครับ ว่าท่าทางนะครับในแต่ละท่าจะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูเฟยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย